การขันยางอะไหล่ ฟอร์ด แร็พเตอร์ นะครับ อันนี้ อันนี้ที่เขาให้มานะครับ อันนี้ใช้ไม่ได้ อันนี้ใช้กับ ฟอร์ด รุ่นอื่นที่เขาให้มา เราต้องเอาตัวตูดครับ นี่ครับ ตูดไปสวมครับ ที่ตัวรถมันจะเป็นเดือย ที่ตัวรถมันจะเป็นเดือยนะครับ ใช่ เราต้องเอาเหล็กขันยางอะไหล่นี้ไปสวมเข้า เข้ากับที่เดือยนี้ ใช่ แล้วก็หมุน เอาที่เป็นรูนะครับ รูเดือยนี่ไปหมุนเข้าแต่ถ้าเป็นอันนี้ไม่ใช่ แต่ไอ้ตัวนี้ไขรุ่นรุ่นอื่นครับ ฟอร์ด รุ่นอื่นได้ ได้กับหมด แต่ถ้า ฟอร์ด ฟอร์ด แร็พเตอร์ ต้องใช้เนี่ยครับ อันนี้สวมเข้าไป ที่ตัวรถเป็นเดือย เอานี้สวมเข้าไป แล้วก็ขัน